ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กกต.ได้รับรองรายชื่อบุคคลที่จะเสนอให้รัฐสภาพิจารณาแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี หรือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวม หกสิบแปด คนจาก สี่สิบสี่ พรรคการเมือง ส่วนใครจะได้เป็นแคนดิเดตนายกจะต้องเข้าสู่กระบวนการลงคะแนนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือ สส ห้าร้อย คน รวมกับวุฒิสภา สว อีก สองร้อยห้าสิบ คน ต้องได้คะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของ สส และ สว รวมกันคือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เสียง และต้องมาจากพรรคการเมืองที่มีเสียงในสภาไม่น้อยกว่าร้อยละห้า หรือพรรคนั้นต้องมีสสอย่างน้อย ยี่สิบห้า คน พรรคใหญ่ที่เสนอรายชื่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายชื่อที่ถูกเสนอเป็นแคนดิเดตนายก พรรคเพื่อไทยเสนอ สาม ชื่อคือ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ และนายชัยเกษมนิติสิริ ส่วนพรรคใหญ่อื่นๆที่ส่งเพียงรายชื่อเดียวได้แก่ พรรคพลังประชารัฐเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พรรคภูมิใจไทยเสนอนายอนุทินชาญวีรกุล พรรคประชาธิปัตย์เสนอนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พรรคอนาคตใหม่เสนอนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ พรรคชาติไทยพัฒนาเสนอนางสาวกัญจนาศิลปะอาชา ผลแคนดิเดตนายกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลโหวตเลือกแคนดิเดตนายกเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แคนดิเดตนายกถูกเสนอชื่อโดยพรรคพลังประชารัฐ ชนะด้วยเสียงสนับสนุนจากสสและสวรวมกัน ห้าร้อย คะแนน ได้เป็นนายกคนที่ ยี่สิบเก้า ของไทยขณะที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ แคนดิเดตนายกที่ถูกเสนอชื่อโดยพรรคอนาคตใหม่ ได้เสียงสนับสนุนจากสสและสวรวมกัน สองร้อยสี่สิบสี่ คะแนน มีผู้งดออกเสียง สาม คน รวมสมาชิกเข้าประชุมทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน การเสนอรายชื่อแคนดิเดตนายกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นไปตามกฎหมายเลือกตั้ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สิบสาม กำหนดกติกาใหม่ขึ้นมาใช้เป็นครั้งแรก ให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อ ได้พรรคละไม่เกิน สาม รายชื่อ เพื่อให้ประชาชนได้เห็นหน้าค่าตากันก่อนเลือกตั้ง และตัดสินใจกากบาทได้ โดยพรรคใดไม่มีคนที่อยากเสนอจะไม่เสนอก็ได้ ติดตามข้อมูลที่น่าสนใจก่อนถึงวันเลือกตั้งกับสำนักข่าวไทยออนไลน์ในทุกช่องทางของเรา